แอตแลนติส ตำนานเมืองสาบสูญใต้ทะเลที่โลกยังเฝ้าตามหา มีเรื่องเล่าขานที่สะกดจินตนาการของมนุษย์มาหลายพันปี เรื่องของแอตแลนติส เมืองอันรุ่งเรืองที่ว่ากันว่าเคยมีอยู่ในยุคโบราณ ก่อนจะจมหายไปใต้ทะเลในชั่วข้ามคืน ตำนานนี้เริ่มต้นจากผลงานของเพลโต นักปรัชญาชาวกรีกผู้ยิ่งใหญ่ในช่วงศตวรรษที่สี่ก่อนคริสต์ศักราช เขาได้เล่าเรื่องแอตแลนติสไว้ในผลงานปรัชญาสองชิ้นคือ Timaeus และ Critias ซึ่งอ้างอิงถึงเมืองมหาอำนาจแห่งนี้ตั้งอยู่ นอกเส้นทางช่องแคบเฮราคลิส หรือที่เรารู้จักในปัจจุบันว่าช่องแคบยิบรอลตาร์ เพลโตเล่าว่าแอตแลนติสไม่ได้เป็นเพียงอาณาจักรธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในด้านวัตถุและวัฒนธรรม เมืองนี้ปกครองโดยราชวงศ์ที่สืบเชื้อสายมาจากโพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเล ซึ่งมอบเกาะแห่งนี้ให้ลูกชายของเขาแอตลาสเป็นผู้ปกครอง และกลายเป็นที่มาของชื่อแอตแลนติส เกาะแห่งนี้ถูกพรรณนาว่าเป็นสถานที่ที่งดงามและอุดมสมบูรณ์ มีภูมิประเทศอันหลากหลาย ทั้งภูเขาสูงตระหง่าน ทุ่งหญ้าเขียวขจี และชายฝั่งทะเลที่สะอาดบริสุทธิ์ แอตแลนติสไม่ได้เป็นเพียงแค่เมืองธรรมดา แต่เป็นศูนย์กลางอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคโบราณ มีระบบชลประทานที่ล้ำหน้า มีคลองที่เชื่อมต่อแม่น้ำกับท่าเรือ และมีแหล่งพลังงานที่นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันยังไม่สามารถอธิบายได้ วังของกษัตริย์ถูกสร้างจากทองคำและโลหะล้ำค่าที่ไม่มีใครเทียบได้ โดยมีวิหารอุทิศให้กับโพไซดอน ซึ่งตกแต่งด้วยงาช้างและอัญมณี ความมั่งคั่งและความรู้ของแอตแลนติสทำให้มันเป็นอาณาจักรที่ทรงอำนาจที่สุดในโลก แต่เมื่อความมั่งคั่งนำมาซึ่งความทะเยอทะยานและหยิ่งยโส แอตแลนติสก็เริ่มทำสงครามกับอาณาจักรอื่นเพื่อแผ่ขยายอิทธิพล จนกระทั่งถึงวันที่พวกเขาพยายามรุกรานเอเธนส์ ตามตำนานเทพเจ้าโกรธเคืองต่อความทะเยอทะยานนี้ จึงสั่งลงโทษอาณาจักรแอตแลนติสด้วยภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่ เกิดแผ่นดินไหวและสึนามิที่กลืนกินทั้งเมืองในชั่วข้ามคืน ทำให้แอตแลนติสจมหายไปในทะเลลึก กลายเป็นตำนานที่โลกไม่เคยลืม การค้นหาความจริง นับตั้งแต่ที่เพลโตเขียนถึงแอตแลนติส นักวิชาการ นักโบราณคดี และนักสำรวจทั่วโลก ต่างพยายามหาหลักฐานว่าแอตแลนติสมีอยู่จริงหรือไม่ หลายคนเชื่อว่ามันเป็นเพียงเรื่องเปรียบเปรยที่เพลโตสร้างขึ้น เพื่อเตือนใจเกี่ยวกับอันตรายของความหยิ่งผยองและความโลภ แต่ยังมีทฤษฎีเชื่อมโยงแอตแลนติสกับสถานที่จริง เช่น หมู่เกาะซานโตรินีในกรีซ ซึ่งเกิดการระเบิดของภูเขาไฟครั้งมหึมาในช่วง หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช หรืออาจเป็นบริเวณเกาะบิมินีในมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งมีการค้นพบโครงสร้างหินที่ดูเหมือนถนนใต้ทะเล นอกจากนี้ นักโบราณคดียังพบหลักฐานที่อาจเป็นแรงบันดาลใจของตำนานแอตแลนติส เช่น เมืองโบราณเฮลิเกในกรีซที่ถูกแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิทำลาย หรืออารยธรรมมิโนอัน ซึ่งเคยรุ่งเรืองและล่มสลายเพราะภัยพิบัติทางธรรมชาติ แม้ว่าแอตแลนติสจะยังคงเป็นปริศนา แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ เรื่องราวของมันยังคงจุดประกายความสนใจและจินตนาการของผู้คนทั่วโลก บทเรียนจากตำนาน แอตแลนติสไม่เพียงเป็นเรื่องราวความมั่งคั่งและความล่มสลาย แต่ยังสะท้อนบทเรียนที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ ความทะเยอทะยานที่ขาดความยับยั้งชั่งใจ สามารถนำมาซึ่งหายนะที่ไม่มีใครคาดคิด ไม่ว่าแอตแลนติสจะมีอยู่จริง หรือเป็นเพียงเรื่องเล่าในตำนาน เมืองนี้ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับและการค้นหาที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเป็นเครื่องเตือนใจให้มนุษย์รู้จักใช้สติและความสมดุลในชีวิตตลอดกาล